รวมวิธีผูกพร้อมเพย์ธนาคารต่างๆนะครับเพื่อรอรับเงินสด 10,000 บาทเฟส 3นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับนะครับก่อนตรุษจีนนะครับปี 2568 นะครับเพราะนั้นใครที่เป็นผู้สูงอายุตามกำหนดตามเกณฑ์อายุครบอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงทะเบียนกับตัวแอปทางรัฐเอาไว้นะครับตั้งแต่ช่วงที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนแรกๆนะครับก็เดือนมกรานะครับเตรียมตัวได้รับเงิน 10,000 บาทเพราะนั้นไปผูกพร้อมเพย์เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ
เอามาดูที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ขั้นตอนการสมัครบริการพร้อมเพย์ผ่านแอป SCB Easy ใครมีแอป SCB Easy นะครับ ก็เข้าไปเลยนะ เข้าไปที่แอปเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์นะครับ เสร็จแล้วกดยอมรับเงื่อนไขและกดถัดไป เสร็จแล้วมีให้เลือกนะครับพร้อมเพย์2แบบก็คือแบบเบอร์กับแบบประชาชน ให้เลือกแบบเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์คือบัญชีที่จะเป็นที่รับโอน เวลาคนโอนเงินผ่านพร้อมเพย์มา มันจะเข้าบัญชีนั้นแหละนะครับ เราเลือกเอา ถ้ามีบัญชีเดียวมันก็ไม่ต้องเลือกนะ ถ้ามีหลายบัญชีก็เลือกเอาสักบัญชีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วให้กดยืนยันเบอร์มือถือด้วย OTP นะครับ ต้องยืนยันก่อนว่าเป็นเราจริง เสร็จแล้วก็ผูกพร้อมเพย์สำเร็จนะครับ เสร็จสิ้นเห็นไหมไม่กี่นาทีเองนะครับ เสร็จแล้วง่ายง่ายไม่ต้องไปสาขาให้แน่นนะครับ คิวเยอะ ต่อมาธนาคารกรุงไทยนะครับ หรือแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะ เลือกบริการธนาคารนะครับ บริการธนาคาร เสร็จแล้วเลือกบริการพร้อมเพย์นะครับ เสร็จแล้วเลือกบัญชีนะครับที่ต้องการจะผูกนะ แล้วก็กดผูกพร้อมเพย์เลือกผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันเรียบร้อยนะครับ เป็นการผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว ต่อมาธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เข้าไปที่แอป KMA กรุงศรีโมบายแอปนะครับ เลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์นี่เมนูนี้นะครับอ่านรายละเอียดเงื่อนไขกดยอมรับเงื่อนไขนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ว่าจะใช้บัญชีออมทรัพย์ตัวไหน เลือกว่าที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือเบอร์มือถือ อันนี้เลือกเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดและกดถัดไปนะครับ ลงทะเบียนพร้อมเพย์เสร็จสิ้นนะครับ มีการผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จสิ้นเรียบร้อยง่าย ๆนะครับ ผ่าน 6 ขั้นตอน ต่อมานะครับ ธนาคารออมสินนะแอป MyMo นะครับแอป MyMo ธนาคารออมสินก่อนอื่นเข้าแอป MyMo นะครับ เลือกเมนูอื่นๆ คลิกเลือก GSB พร้อมเพย์นะครับ ตรวจสอบผูก GSB พร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็รอได้เลยนะอ่ะมาดูรายละเอียดก่อนคลิกเมนูนะครับ พร้อมเพย์กดยอมรับดูรายละเอียดนะครับ เลือกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับการสมัคร GSB พร้อมเพย์ นะครับเลือกบัญชีนะครับก็เสร็จสิ้นนะรอรับเงิน 10,000 บาทได้ธนาคาร CIMB ไทยนะครับก่อนอื่นนะเข้าไปที่แอปธนาคาร CIMB ไทย Digital Banking นะครับเลือกอื่นๆนะครับเลือกตั้งค่าเลือกบริการพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็เลือกกดสมัครบริการด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและกดยืนยันก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับการนะครับตั้งค่าพร้อมเพย์ผ่านธนาคาร CIMB ไทยนั่นเองนะครับต่อมาสุดท้ายแล้วธนาคารกสิกรไทยนะครับกสิกรไทยให้เข้าแอป K Plus นะครับ เลือกนะบริการอื่นๆนะครับเลือกพร้อมเพย์นะครับเสร็จแล้วกด เลือกลงทะเบียนหรือแก้ไขเลือกลงทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชนกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักเลือกบัญชีกดยอมรับและยืนยันนะครับ หน้าจอจะแสดงการลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับการผูกพร้อมเพย์นะผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นะมีข่าวพนักงานนะครับธนาคารหลายแห่งนะครับต่าง ยุ่งๆเลยนะเพราะทุกท่านระดมกันไปแต่ละธนาคารแต่ละแห่งเพื่อไปทำการสมัครพร้อมเพย์นะครับทั้งที่บางอย่างเราสามารถสมัครพร้อมเพย์ด้วยตัวเราเองได้นะครับเพราะเรามีแอปอยู่แล้วใช่ไหมบางคนมีแอปอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปให้มาเสียเวลาในการต่อคิวอ่ะเพราะว่าคิวนานแล้วก็พนักงาน ท่านอื่นๆนะครับที่อยู่ที่ธนาคารจะได้ไปทำงานด้านอื่นๆแทน เราจะได้ลดนะกระบวนการได้นะครับถ้าเรามีแอปอยู่แล้วนะอันนี้หมายถึงมีแอปอยู่แล้วหรือมี ATM หรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถไปทำได้ ง่ายๆด้วยตัวของเราเองแล้วก็ได้ที่บ้านถามว่าเมื่อทำแล้วผูกแล้วเราอยากทดสอบนะครับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่าหรือเราจะรับเงินได้หรือไม่นะครับสามารถลองให้นะครับใครก็ได้นะโอนตังมาสักบาทหนึ่ง นะบาท2บาทก็ได้โอนตังมาด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา นะเราจะรู้ทันทีเลยว่าเงินมันเข้าหรือเปล่านะครับเงินมันเข้าหรือเปล่าเพราะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆมันมีรูปแบบการสมัครแล้วก็การทดสอบอยู่นะครับไม่ยากอะไรเพราะนั้นทุกคนไปลองทำกันก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม